เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Toyota ครับ Toyota Corona เครื่องเกียร์ดีสีสวยเลยครับสีสวยเงางามกับราคาสุดคุ้ม 34,500 บาทนั่นเอง ราคามอไซค์ครับคันนี้เป็นรุ่นท็อปเลยครับ เกียร์ออโต้ 2.0 GLi ครับรุ่นท็อประบบเบรก ABS รถมีเล่มเอกสารครบนะครับพร้อมโอนได้เลย ไมล์อยู่ที่ 300,000 ภาษีพรบ66นะครับภาษีขายก็ไปต่อได้ปกตินะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลพร้อมใช้เดินทางไกลสบายเกียร์ออโต้เปลี่ยนนิ่มนวลแอร์เย็นเพลงเพราะ พิกัดดูรถอยู่จังหวัดนครนายกครับท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ของเครื่องเดิมๆครับคันหน้าตะเข็บซ้ายขวาเดิมบางไม่มีรอยชนหนัก ภายในเดิมเช่นกันเบาะผ้าเดิมไม่ขาดนะครับเบาะฟูๆกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานเกียร์ออโต้ เล่มครบนะครับภาษี66เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับนัดรถนัดทดลองขับติดต่อโดยตรงได้เลยนะครับถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ